ทางด้านของเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 2 ครับ ได้มีการเตือนภัยของถูกของดีของฟรีไม่มีในโลก
อืม
โดยพนักงานไปรษณีย์เอะใจว่าเอ๊ะสินค้าที่มีการเก็บเงินปลายทาง ไม่น่าจะใช่โทรศัพท์มือถือ ออปโป้
ค่ะ
ตามที่จ่าหน้ากล่องเอาไว้ ซึ่งเมื่อแกะกล่องออกมาเท่านั้นแหละคุณผู้ชม พบว่ามันไม่ใช่ไม่ตรงอย่างเดียวนะ มันไม่ตรงไม่ตรงเพราะเมื่อแกะออกมาแล้ว
ค่ะ อ้อ
มันดันเป็นผงซักฟอกยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง
ค่ะ
และเมื่อแกะอีกกล่องหนึ่งอ้าว เจออีกกล่องหนึ่งก็เหมือนกันเลย โดยเรื่องราวดังกล่าวครับได้มีการระบุข้อความว่าของถูกของดีของฟรีไม่มีจริงในโลกออนไลน์ ย้ำเตือนกันเรื่อยๆ ซื้อสินค้าออนไลน์ ย้ำคิด ย้ำถามมากๆ ก่อนสั่งของขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่สังเกตความผิดปกติดู
อืม มาเป็นถุงเลยผงซักฟอกเลยอะ
แหม่ นอกจากนี้ครับ ราคาสินค้าแพงตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไป กรุณาไปซื้อที่ช็อปนะครับ อย่ามักง่ายเห็นแก่ของถูกเท่านั้น หากินกันง่ายๆ สั่ง ออปโป้ ส่ง OMO ให้เก็บเงินปลายทาง 9,000 บาทบ้าง 7,000 บาทบ้าง ไปรษณีย์ไทยสงสัยเปิดมาก็แจ็คพอตเลย